ค่ะ ก็สวัสดีนะคะ ค่ะ ก็วันนี้นะคะ เราจะมาทำ Dashboard กันนะคะ ค่ะ ก็ดิฉันนางสาวอิสยาห์รี กนกภัทร
ดิฉันชื่อนางสาวชนิตา ตวงวิไลค่ะ
ดิฉันนางสาวอภิชญา จิรพงศ์ไผทค่ะ
และดิฉันนางสาว Wannaporn Gindawan ค่ะ
ค่ะ ก็อย่างที่เรากล่าวไว้ข้างต้นนะคะ ว่าวันนี้เราจะมาทำ Dashboard กันนะคะ ค่ะ ก็ก่อนอื่นนะคะ จะขอพูดเกี่ยวกับตารางของเรานะคะ ตารางของเรานะคะ มีชื่อว่า SuperStoreTransactionTable นะคะ ค่ะ ก็ในส่วนของ Table นี้นะคะ จะมีข้อมูลทั้งหมด 200 row แล้วก็ 21 คอลัมน์ค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ
ค่ะ ก็อย่างแรกของขั้นตอนการทำเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยเนาะก็อย่างแรกก็คือกดตรงไหนก็ได้ที่เราอยากกดเลย ก็ไปที่ insert ก็ตอนแรกจะอยู่หน้า home เนาะแล้วเราก็เปลี่ยนไป insert พอเปลี่ยน insert แล้วก็กด pivot table เลย เพื่อทำการสร้างตาราง แล้วเราก็ทำการกดโอเคเลย พอกดโอเคแล้วจะได้มาหน้านี้ แล้วเราก็จะทำการ rename ก่อนเพื่อให้เราเข้าใจง่ายก็เป็นชื่อหนึ่งละกันง่ายๆ โอเค แล้วก็ต่อมาเราจะทำการเลือกข้อมูลว่าอันไหนเราจะมาใส่บ้างเนาะ ก็จะมี category มาใส่ใน row แล้วก็ sub category มาอยู่ใน row เหมือนกัน แล้วก็ sale มาอยู่ใน value แล้วก็profit อยู่ใน value เหมือนกัน ก็เราจะได้หน้าตาแบบข้างซ้ายเลย ว่าเป็นข้อมูลที่เราเลือกแล้วก็ดึงมาใช้กันนะคะ ในของชาร์ตนี้ ค่ะ ก็ต่อมาเราก็จะคลิกขวาที่ Cell แล้วก็ Field Setting แล้วก็กดที่ Number เลยค่ะ แล้วเราก็จะไปที่ currency เนอะแล้วก็เป็น to decimal แล้วก็เปลี่ยนค่าเงินให้เป็น US EN EN US อ่ะ กดโอเค โอเคอีกครั้งหนึ่งอ่ะ แล้วก็ต่อมาแล้วก็จะทำต่อในของ profit เหมือนเดิมเลย field setting number แล้วก็ currency อ่ะ แล้วก็กดเปลี่ยนค่าเงิน เป็น ENUS กดโอเค แล้วก็โอเคครั้งหนึ่ง นี่ แล้วก็จะได้ตารางแบบนี้มาแล้วเป็น currency ของเรานะ แล้วก็ต่อมาเราจะไปที่ insert เพื่อสร้าง pivot table chart อ่ะ ไปที่เลือกใช้ที่เป็น2DB bar แล้วกันอันแรกเลยของเราที่ทำวันนี้ อ่ะ ก็จะได้เป็นรูปแบบประมาณนี้เลยเนาะ อ่ะอย่างที่เราเห็นกันก็ต่อมา เราจะเลือกลบก่อนละกัน เลือก add ก่อนละกัน เราจะเลือก add data label คลิกขวา แล้วก็ add data label แล้วก็จะประมาณนี้ แล้วก็ไปที่ profit ด้วยเหมือนกัน ทั้งสองตัวทำเหมือนเดิม คลิกขวา add data labels แล้วก็ delete เราจะไป delete ที่เป็น grid line เนอะแล้วก็เลือกที่ format grid line คลิกขวา format grid line แล้วก็ไปที่ format หลังจากนั้นไปที่ no line เลือก no line เพราะว่าเมื่อกี้มันดูรกไปหน่อย อ่ะ ต่อมายังไม่จบ แล้วก็จะแก้ตรงเลนตรงนี้หน่อย ก็ไปที่เดิม แล้วก็คลิกอันสุดท้ายเลย ที่เป็นรูปคล้ายๆกราฟเนาะ มีไหม เราก็จะแก้ตรงนี้ แล้วก็อันนี้อันสุดท้าย แล้วก็ไป label หรือเปล่า เดี๋ยวขอหาก่อนนะ เราจะไปที่ axis นี่ไงเจอแล้ว axis option แล้วก็เปลี่ยนค่า minimum ให้แสดงค่าลบก็เป็นลบ2,000ละกัน พอเป็นลบ2,000 เสร็จเรียบร้อย อ่ะ ดู ก็จะได้เป็นตารางขึ้นมาแบบนี้เลยนะ โอเค สูงสุดก็โอเคแหละเรียบร้อย เช็คก็โอเคเรียบร้อย แล้วก็จะได้รูปแบบของชาร์ตแรกเป็นประมาณนี้นะคะ ก็จะอาจจะดูรกหน่อยเนอะเพราะข้อมูลเราก็เยอะ โอเค ต่อมาเราจะสร้างอีก pivot table หนึ่งทำเหมือนกับครั้งแรกเลย ไป insert pivot table นะคะ แล้วก็กดโอเคอีกรอบหนึ่ง แล้วก็เปลี่ยนชีตก่อน เปลี่ยนชีตเป็นชีตที่ 2 ในส่วนข้อมูลนี้นะ เราก็จะเอาเป็น shift mode shift mode ใน เราจะเอาไปใส่ใน row แล้วก็ count of shift mode count of shift mode เราจะไปอยู่ใน value เนาะ เราจะไปอยู่ใน value โอเค เรียบร้อย แล้วก็ต่อมานะคะ ง่ายๆเลยทำเหมือนเดิมอีกแล้ว ก็คือเลือก insert เพื่อทำการสร้าง pie chart นะครั้งนี้เป็นอันแรกเลยเป็น 2D ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ รูปแบบของ pie chart ก็จะเป็นวงกลม ก็เดี๋ยวเรามาปรับแต่งนิดหน่อย ดูซิเราจะแบบไหนดี แบบไหนดีนะ เอาจริงแบบนี้มันก็ดูไม่ได้มีเปอร์เซ็นต์บอกเราอะเนาะ ใจก็อยากจะได้เป็นเปอร์เซ็นต์นิดนึง ไหนลองดูซิเราก็ลองกดไปมั่วๆก่อนว่ามันโอเคหรือเปล่า ทำให้เราอ่านง่ายหรือเปล่า ก็เดี๋ยวลองดูก่อนเนาะ ขอเลือกแป๊บนึง โอเค ไหนดูซิ อันนี้เปล่าอ่ะ ไม่แน่ใจเนาะ ก็เดี๋ยวลองดู อ่ะ ใช่เปล่า ก็น่าจะเป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็จะมีเปอร์เซ็นต์บอกด้วยว่าแต่ละคลาสเนี่ยมันมีเปอร์เซ็นต์คนประมาณเท่าไหร่ ก็จะประมาณนี้เนาะ
ค่ะ ถัดไปเราก็กลับไปที่ raw data นะคะ แล้วก็กด insert ทำการ insert pivot table ขึ้นมาอีกชีตหนึ่งนะคะ แล้วก็ลากมาไว้ที่ตรงด้านท้ายนะคะ แล้วก็เปลี่ยนชื่อชีตเป็น 3 ค่ะ ก็คืออันนี้เป็นชีตที่ 3 แล้วนะคะ ในชีตนี้เราก็จะแสดงข้อมูลของ segment นะคะ ก็ดึงลงมาที่ row เลยค่ะ แล้วก็ value ก็จะคิดตาม order ID นะคะ ก็เป็นการ count order ID อะค่ะ แล้วก็จะขึ้นเป็นข้อมูลของ segment ที่แบ่งแสดงข้อมูลออกมาเป็นการนับเป็นแถวนะคะ ถัดไปเราก็จะทำการ insert เป็น pie chart ค่ะ แล้วก็เลือกที่ design นะคะ แล้วก็เปลี่ยนสไตล์ของชาร์ตได้ค่ะ ก็เราเลือกเป็นสไตล์ที่ 8 ค่ะ ก็จะเป็นการแสดงข้อมูลที่มีเปอร์เซ็นต์ด้วยนะคะ ก็ทำการขยายค่ะ แล้วก็ถัดไปเราก็จะไปที่ raw data อีกนะคะ แล้วก็ทำการ insert pivot table เหมือนเดิมค่ะ ก็ insert ขึ้นมาอีกชีตหนึ่งนะคะ แล้วเราก็ทำการเปลี่ยนชื่อชีตก่อนนะคะ ก็เอามาไว้ตรงด้านท้าย แล้วก็เปลี่ยนเป็นชีตที่ 4 ค่ะ ค่ะ ในชีตนี้นะคะ เราจะดูที่ข้อมูลของ year หรือว่าปีของ order date ค่ะ แต่ก็จะเห็นว่าในนี้ไม่มีข้อมูลปีเลยนะคะ เพราะว่าเรา ไม่มีข้อมูลที่เป็นแยกไว้อะค่ะ ก็ดูที่ raw data นะคะ ก็จะเห็นว่าไม่มี year ค่ะ แต่ว่าเราสามารถที่จะดึงเป็นข้อมูล order date ลงมา order date ลงมาที่ row ได้ค่ะ มันจะแบ่งอัตโนมัติเลยค่ะ แต่ว่าเราจะใช้แค่ข้อมูล year นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะทำการ remove อีก 2 อันออกค่ะ ทีนี้ก็จะขึ้นเป็นเฉพาะข้อมูลปีแล้วนะคะ ที่เราต้องการ แล้วเราก็จะทำการ sum ด้วยเซลล์ค่ะ ค่ะ แล้วก็ก่อนอื่นเราก็จะเปลี่ยนเป็นไปที่ Field Setting แล้วก็ไปเปลี่ยนให้เป็น Currency ก่อนนะคะ ก็เลือกเป็น US Dollar แล้วก็กดโอเคค่ะ ก็โอเคอีกรอบ ก็ตรงตารางก็จะเปลี่ยนแล้วนะคะ ก็ถัดไปเราจะทำการ insert chart นะคะ โดยในชีตนี้เราจะทำการ insert เป็น line chart นะคะ โดยเราจะเลือกเป็น line with marker chart นะคะ ก็จะอยู่ใน line chart ค่ะ ก็กดอันนี้เลยค่ะ ก็จะขึ้นเป็นชาร์ตขึ้นมานะคะ แล้วก็ขยายขึ้นมาสักเล็กน้อยค่ะ ก็จะแสดงข้อมูลของ Sum of Sales ในแต่ละปีค่ะ เราก็กดที่ line เพื่อ add data label ได้นะคะสำหรับ Microsoft Excel รุ่นล่าสุดนะคะ จะไม่มี ในเวอร์ชันล่าสุดจะไม่มีขึ้นเลขบวกอะค่ะ เป็นเครื่องหมายบวก เพราะฉะนั้นเราจะคลิกขวาทำแทนนะคะ กลับไปที่ raw data แล้วก็ insert ทำการ insert pivot table ขึ้นมาอีกชีตหนึ่งค่ะ แล้วก็ทำการลากมาแล้วก็เปลี่ยนชื่อชีตเป็นชีตที่ 5 นะคะ ทีนี้ก็ในชีตนี้เราจะดูข้อมูลของ region นะคะ แล้วก็ดึงลงมาที่ row เลยค่ะ แล้วก็ข้อมูลของ ship mode ship mode เอาไว้ที่ row เช่นเดียวกันค่ะ แล้วเราก็จะแบ่งข้อมูลออกเป็นคอลัมน์ตาม category ค่ะ ก็ดึง category ลงมาที่คอลัมน์เลยค่ะ แล้วก็จะทำการเขาจำนวนทั้งหมดค่ะ ก็ทำการเขาจาก row ID ก็ได้ค่ะ ก็ตอนนี้เป็น sum อยู่นะคะ เราก็ต้องทำการเปลี่ยนเป็นเขาก่อน ด้วยการคลิกขวาแล้วก็ไปที่ field setting ค่ะ แล้วก็เลือกเป็นเขานะคะ มันก็จะเปลี่ยนกลายเป็นการนับแถวแล้วค่ะ ก็กดโอเคค่ะ เนี่ยค่ะ ด้านซ้ายเราก็จะเห็นนะคะว่าข้อมูลจะเปลี่ยนเป็นการเขาแล้วค่ะ ก็ แล้วก็ถัดไปนะคะ เราจะทำการ ไป insert chart ค่ะ สำหรับข้อมูลชุดนี้นะคะ เราจะทำการ insert ด้วย เป็น cluster bar chart ค่ะ ก็จะอยู่ใน chart bar chart นะคะ แล้วก็ตรง 2D bar ด้านล่าง ก็เป็น cluster bar chart ค่ะ ก็กดขึ้นมาค่ะ แล้วก็ขยาย ให้จอใหญ่ขึ้นนะคะ ให้ข้อมูลใหญ่ขึ้น ให้เห็นข้อมูลได้ชัดยิ่งขึ้นนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น category ต่างๆ ค่ะ ของข้อมูล
ค่ะ เราจะทำการ pivot table นะคะ กด insert pivot ค่ะ แล้วก็กดโอเคค่ะ โดยนะคะ เราจะเลือก state ในช่อง row ค่ะ country ใส่ในช่อง column ค่ะ ช่อง value นะคะ เราจะเซลล์ค่ะ เพื่อให้มัน sum ออกมาค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะกด field setting ที่ sum of sales ค่ะ แล้วเราจะเปลี่ยน แล้วเราจะกดที่ number ค่ะ แล้วเลือก currency ค่ะ decimal เป็น 2 นะคะ และสกุลเงินเป็น English US ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะทำการ copy ตารางค่ะ โดยเลือก row label และ United States นะคะ copy จากคอลัมน์ A และ B มาใส่ในคอลัมน์ E และ F ค่ะ แล้วเราก็จะทำการจัดช่องให้ขนาดพอดีกันกับข้อมูลนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราจะสร้างแบบจากตาราง pivot table เนี่ย เราไม่สามารถสร้างได้ค่ะ เราเลยต้องสร้างจากอันที่เรา copy มาในคอลัมน์ E กับ F ค่ะ แล้วเราก็กดเลือกสร้างแบบค่ะ แล้วก็จะขึ้นมาค่ะ แล้วเราก็จะปรับขนาดนะคะเพื่อให้พอดีกับการดูค่ะ แล้วก็จะคลิกขวานะคะ แล้วก็เลือกที่ select data ค่ะ ตอนแรกมันจะเป็น E กับ F นะคะ แต่เราจะเปลี่ยนจาก E เนี่ยเป็น A และ F จะเปลี่ยนเป็น B ค่ะ หลังจากนั้นก็กดโอเคค่ะ แล้วมันก็จะลิงก์มาในยัง map ของเรานะคะ แล้วเราจะใส่ชื่อประเทศนะคะ เราจะกดตรงรูปค่ะ แล้วก็กด Select Option ค่ะ เลือก Map Area เป็น Country Region ค่ะ Map Label เป็น Show All ค่ะ ก็จะได้ Map ในรูปมาค่ะ ต่อมานะคะ เราจะสร้าง Worksheet เพิ่มค่ะ เป็น Dashboard ค่ะ เราก็จะเลือกที่คอลัมน์ A ถึง N นะคะ เพื่อสร้างเป็นหัวตารางที่เราจะทำ Dashboard ค่ะ เราจะคลิกขวาแล้วก็เลือกที่ Format Cell ค่ะ เลือกที่ Alignment แล้วก็เป็น Center Across Selection ค่ะ หลังจากนั้นก็กดโอเคค่ะ แต่ว่าเราต้องใส่ข้อมูลก่อนค่ะ แล้วก็จะพิมพ์หัวไปนะคะว่า Dashboard SuperStoreTransactionTable ค่ะ แล้วก็จะคลิกขวา Format Cell เพื่อตรวจดูอีกรอบค่ะ จากนั้นนะคะเราก็เลือกฟอนต์ค่ะ แล้วก็เลือกขนาดของข้อมูลที่เราใส่ค่ะ แล้วเราก็เติมสีลงไปค่ะ แล้วเราก็จะทำการดึงข้อมูลนะคะ โดยเข้าไปที่ข้อที่1ค่ะ แล้วก็ Copy มาค่ะ แล้วก็นำมาวางในหน้า Worksheet ที่เป็นชื่อ Dashboard ค่ะ แล้วก็ปรับแต่งให้มันเข้ากันค่ะ อันนี้คือเราจะทำการปรับแต่งหัวข้อนะคะ เพื่อเพิ่มขนาดในการวาง Dashboard ของเราค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะคลิกที่ข้อที่2ค่ะ แล้วก็ Copy Chart มาเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็มาวางไว้ที่หน้า Dashboard ค่ะ แล้วเราก็ปรับแต่งเหมือนเดิมค่ะ ข้อที่3ก็ทำเหมือนกันค่ะ Copy Chart แล้วก็มาวางในหน้า Dashboard ค่ะ แล้วเราก็จะปรับขนาดให้มันสวยงามค่ะ ข้อที่4ก็ทำเหมือนกันค่ะ Copy Chart ค่ะ แล้วมาวางในหน้า Dashboard ค่ะ ข้อที่5ก็เหมือนกันค่ะ Copy Chart แล้วก็วางในหน้า Dashboard ค่ะ อันที่6ก็เหมือนกันค่ะ เราจะ Copy ลงมาค่ะ แล้วก็มาวางในหน้า Dashboard ค่ะ ค่ะทีนี้เราก็จะได้ชาร์ตของ ข้อมูลมาวางไว้ในหน้า Dashboard ครบแล้วค่ะ แล้วก็จะทำการ จัดเรียงให้เรียบร้อย
ค่ะต่อไปเราก็ทำการ add slicer ด้วยนะคะ เราก็คลิกตรงชาร์ตใดชาร์ตหนึ่ง แล้วก็กดแท็บ insert แล้วก็เลือก slicer นะคะ แล้วก็ดูว่าเราอยากซอสอันไหน เราอยากซอสปีก็เลือกปีค่ะ แล้วก็กดโอเค ทีเนี้ยตรงปี data ปีมันมีปัญหาใช่ไหมคะ เพราะว่ามันมีสีเทาๆ เราก็ทำการคลิกขวานะคะ แล้วก็กด slicer setting เสร็จแล้วนะคะ เราก็กด hide item with no data นะคะ แล้วกดโอเคค่ะ แล้วทีนี้เราก็เหมือนมีไม่อยากเห็น header ที่ชื่อว่า year ใช่ไหมคะ แล้วก็กดคลิกขวาเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็กดที่ slicer setting นะคะ แล้วก็เป็น uncheck header ออกนะคะ ตรง display header ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ปรับให้เหมาะสมเลยค่ะ ต่อไปเราก็อยากจะซอสอีกอย่างใช่ อยากจะเพิ่ม slicer อีกอย่างหนึ่งใช่ไหมคะ ก็ให้กดตรงตารางตรงชาร์ตนะคะ แล้วก็ ตรงชาร์ตใดชาร์ตหนึ่งก็ได้ เสร็จแล้วก็กด insert นะคะ แล้วก็มากด slicer ค่ะ ทีนี้เราก็อยากเลือกที่จะเป็น sort ไปด้วย category นะคะ แล้วก็หา category ค่ะ เสร็จแล้วก็ค่อยกดโอเคค่ะ ทีนี้มันเป็น3 row 1คอลัมน์ใช่ไหมคะ เราอยากเปลี่ยนให้เป็นแนวนอน ก็จะเป็น3 row 3คอลัมน์1 row นะคะ ก็จะได้แบบดังรูปนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนสีตามใจชอบเลยนะคะ เอาที่เหมาะสม เสร็จแล้วเราก็กด slicer setting นะคะ เพื่อที่จะเอา header ออกนะคะ ก็กด uncheck display นะคะ uncheck display header ค่ะ แล้วก็จัดวางตำแหน่งให้เหมาะสมตามที่ตัวเองชอบค่ะ เราก็จะเปลี่ยนสีนะคะ ก็ให้ไปกดตรง Format Data Series นะคะ ตรง Fill ค่ะ ตรงถังสี ก็ให้เลือกสีตามที่เราต้องการนะคะ ทั้งชาร์ตเลยค่ะ อยากจะได้สีแบบไหน อยากได้โทนสียังไงก็สามารถทำได้ค่ะ โดยการที่คลิก ตรง ชาร์ตนะคะ ตรง Label อะค่ะ ตรงชาร์ตใช่ค่ะ มันคือชาร์ต ตรงชาร์ตต่างๆ ถ้าตรงวงกลมอยากจะเลือกแค่เสี้ยวหนึ่งของวงกลมอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็ค่อยแบบ เลือกกดเลือกเสี้ยวนั้นได้ แล้วก็เปลี่ยนสีตามใจชอบเหมือนกันได้ค่ะ ต่อไปนะคะที่เราจะทำกันก็จะเป็นเหมือนการ connect slicer กับ chart นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกัน ตอนนี้ก็ปรับแต่งสีกันไปก่อน ค่ะนี่นะคะก็จะเป็นการที่บอกไปเมื่อสักครู่ เราก็กด report connection นะคะ ตรง slicer อันนี้ก็กดทุกอันเลยค่ะ ยกเว้นชีทที่ 4 นะคะ เรากดโอเคต่อไปเป็น slicer ของ category นะคะ ก็กด report connection ค่ะ แล้วก็กด check box ที่ชีตอันที่ 4 ค่ะ เสร็จแล้วก็กดโอเคค่ะ ทีนี้เราก็จะลองเล่นลูกเล่นไปมานะคะ ว่าถ้าเรากดปี 2015 นี้จะเป็นยังไง กดปี 2014 นี้จะเป็นยังไง มันก็จะเปลี่ยนตามข้อมูล Data ที่เราได้มานะคะ ก็ วันนี้ก็ต้องขอจบ การนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็ ขอบคุณอาจารย์ ที่รับชมและรับฟังด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ